สวัสดีครับแมวบ้าตกปลาครับวันนี้ เอาเหยื่อตัวใหม่ ไม่ใหม่หรอก เหยื่อใหม่ ของลูกค้ามา test ให้ดูครับ แมนคูนตัว150เซนติเมตรครับไม่ใช่15เซนครับ ไม่ให้ปลากัดหรอก เดี๋ยวเป็นรอย โอ<laughs> เคเดี๋ยวดู action มันนะ ทำไม อ๋อตรงนี้ดีกว่าได้เห็น เหยื่อสายมากๆเลยครับ เห็นไหมอุ้ย <laughs> สวยแล้วมึง อ๋อ <laughs> เหี้ย